สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ไอ Social อีกครั้งนะคะ หลังจากหายไปนาน วันนี้เรามาร้องเพลงอะไรกันดี เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่สายตายาวปิ๊บปิ๊บไม่ใช่ละ กลับมาเราก็ต้องมารีวิว ไอ ไอ พาตลอนกลับมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ที่ไหนนะ
ชี่บิวตี้ซาลอน
ตลาดห้วยขวางค่ะ สี่แยกห้วยขวาง ซอย
ประชาราษฎร์บำรุงซอยสี่
ประชาราษฎร์บำรุงซอยสี่ สี่แยกห้วยขวาง หรือตลาดห้วยขวาง รีวิวละ ชื่อร้าน Richy Beauty Salon มาดูป้ายร้านดีกว่าเนาะ
ได้นะ
ชัดเจนที่สุด ดูหน้าร้านเลยดีกว่า ง่ายดี
ไปหลาย
หน้าร้าน เห็นไหม อันนี้คือทางเข้า อันนี้คือไอ อันนี้คือในร้าน แล้วเราก็มาเข้าไปในร้าน เป็นการรีวิวที่ เจ้าของร้านก็ปวดกระบาลนะคะ <laughs> เป็นร้านเสริมสวยนะคะ ที่เจ้าของร้านใจดีมากสระไดสระซอยเออสรุปว่าก็คือเป็นร้านเสริมสวยแล้วก็ คือแต่งหน้าทำผม เออว่าเป็นร้านประจำเลยแหละ แต่งหน้าทำผม ทำเล็บ มีอะไรอีกคะ
ตัดหน้าค่ะ
ขัดหน้า มีบริการขัดหน้า
สามซอย
อาสะซอย เออต่อผมด้วยค่ะ นี่ค่ะ แนะนำค่ะ ผม
แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะ เรามี แบบให้ดูแล้วก็คือมีการเลือกให้ด้วยนะคะว่าแบบเหมาะกับอะไรยังไง บริการทำสี นี่นะคะคือบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีทีวีด้วยค่ะ หูยมีทีวีด้วย มีอะไรอีก มีเก้าอี้ มีเก้าอี้ด้วย นี่นี่นี่ มีซองผ้าป่าด้วยแหละ
น้ำเบียร์น้ำยาล้างแล้วหมดใช่ไหม
มีอะไรอีกเรามาดูว่าร้านร้านนี้มีอะไร ร้านนี้มีปลั๊กไฟให้เสียบด้วยค่ะ เหตุผลที่มาบ่อย
ชาร์จแบตได้
ชาร์จแบตได้ เสียหาย
คนที่ได้มาบ่อยก็ชาร์จแบตได้
ค่ะ อันนั้นคือ เสียหายเลย
ไม่ใช่
อันนั้นคือเสียงของเจ้าของร้านนะคะ และนี่นะคะมีบริการแต่งหน้านะคะ นี่เครื่องแต่งหน้า จะเรียกว่าอะไรดีวะ เออบอกบอกมาว่าต้องการทีมแบบไหน สไตล์ไหน
คุณชายคิมแดยอง
หรือเอารูปดารารูปอะไรมาให้ดูพี่เขาสามารถจัดให้ได้หมดนะคะ
น่าแปลก
ถึงว่า
ทำไมแม่นางถึงได้รู้ชื่อของข้า
เออ
นั่นเพราะว่าข้าอยากรู้จักท่านมานานแล้วนะคะ
คือคือหน้าหนูได้แค่เนี้ย แต่อันนี้ก็คือดูดีที่สุดแล้ว
คุณชาย ถ้ายังไงเชิญมาดื่มน้ำชากับข้าหน่อยได้ไหมคะ
หนูคิดว่าอย่างนั้น <laughs> เอาเป็นว่าขอจบโซเชียลเพียงเท่านี้ละกัน รู้สึกเริ่มเกรียนๆแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็ขอไปสายตายาว ยาวไปไหนไม่รู้ยาวยาวมากค่ะ เธอทำให้ฉันจำเป็นคนสายตายาวไปแล้วค่ะ
คุณชายคิมแดยองยังไงล่ะ
บ๊ายบาย